สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ วันนี้ เราจะมาเข้าถึงเรื่องหนุ่มผู้ชายญี่ปุ่นกันบ้างเนาะ ดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็เข้มข้นมากนะคะสำหรับ อี พี นี้อ้อมจะมาพูดถึง เมื่อเราคบกับผู้ชายญี่ปุ่นไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เริ่มไม่เข้าใจกัน เราควรจะทำยังไงดีนะ อันนี้อ้อมจะมาเรียกว่าแนะนำดีกว่า แนะนำวิธีแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะดีกว่าว่า หลังจากเราเจอเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย เราควรจะทำยังไงนะคะ อันนี้ก็คืออ้อมจะมาแชร์ ความคิดเห็นแล้วก็มุมมองให้นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย อยู่กับตัวเอง นะคะ งดการติดต่อสื่อสารกับผู้ชายญี่ปุ่นไว้ก่อน นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณแบบว่าเฮ้ยอยู่ๆคุณเงียบไปเองอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือแบบแม้เรียกว่าบอกกล่าวเขานิดนึงว่าอาจจะแบบ ฉันขอเวลาอยู่กับตัวเองหน่อยนะ อาจจะยุ่ง อาจจะไม่ได้ติดต่อ ก็คือบอกกล่าวให้เขารับรู้นะคะ เพราะว่า สิ่งที่เราจะต้องบอกกล่าว ทำไมเราถึงต้องบอกเขา ทำไมเราถึงเงียบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่รู้ เขาก็จะคิดในมุมเขาเอง คือการเงียบหาย มันหมายถึงว่าเราอะไม่คุยกับเขาแล้ว หรือง่ายๆคือเราเลิกคุยกับเขานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใจเรายังอยากคุยกับเขาอยู่ แต่รู้สึกว่าอารมณ์ช่วงนี้มันขุ่นมัว แล้วก็เกลี้ยวกล่อมเหลือเกินเนี่ย ก็คือ ให้อยู่กับตัวเอง แล้วก็บอกกล่าวเขานิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็พักตัวเองซะหน่อยเนาะ จะได้เรียกว่าหัวใจมันจะได้เริ่มเย็นมากขึ้นนะคะ ข้อที่สอง เข้าเรื่องเลย ข้อที่สอง หากิจกรรมที่ตัวเองชอบ ลองนึกดูก่อนว่าเราชอบทำกิจกรรมอะไร ชอบนวดไหม ผ่อนคลาย ชอบแช่ออนเซ็นไหม หรือว่าจะชอบออกกำลังกายในที่ร่มฟิตเนส อะไรเงี้ย การเต้น การออกกำลังกาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวันนี้อ้อมเชื่อว่ามันมีวิธีออกกำลังกายที่เยอะแยะมากมาย แล้วก็พวกกิจกรรม activity หลายๆอย่าง ก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้สามารถที่จะช่วยผ่อนคลาย ทำให้เรารีแลกซ์มากขึ้น เพราะฉะนั้น อันเนี้ยข้อนี้อ้อมแนะนำเนาะ ใครไม่ว่าที่จะแบบพักผ่อนน้อย ทำงานเยอะ หรือว่าเครียดมากจนเกินไป จนอารมณ์ไปพานให้กับคนที่เรารักด้วยผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็อาจจะแบบให้เวลากับการทำงานสูง ไม่ค่อยมีเวลาให้เรา ทำให้เราน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย คือทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้คือมันเป็นเหตุเป็นองค์ประกอบสามารถที่ทำให้แบบจุดประกายในใจเราให้เราแบบมีอารมณ์แบบไม่พอใจ ทำให้เรามีอารมณ์แบบรู้สึกหงุดหงิดใจได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนึกดูนะคะ กิจกรรมอะไรที่คุณชอบก็ลองหาดูเนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ หยุด ความคิดในเรื่องการตั้งกรอบ หรือการคาดหวังในทุกๆเรื่องของความรัก พอจะนึกภาพออกไหมเอ่ย เช่น การตั้งคำสั่งของตัวเองขึ้นมาว่าต่อไปคุณจะต้องอย่างนั้น คุณจะต้องอย่างนี้นะ คุณจะต้องส่งข้อความ อ่า ฉันส่งข้อความไปแล้วคุณจะต้องตอบกลับทันที อันนี้คือตัดออกไปหมดเลย คือไม่ต้องตั้งกรอบอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้ชีวิตมันรีแลกซ์บ้าง ให้มันมีอิสระ บ้าง อันนี้คือมันจะมีอิสระในความคิดของเรา และอิสระในมุมของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ให้หยุดก่อนละกันเนาะ ใครที่แบบรู้สึกว่ามันหยุดไม่ได้ก็ควบคุมตัวเองไว้หน่อย <laughs> เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันมีสติ มันมีจังหวะเมื่อไหร่ก็ค่อยตั้งขึ้นมาก็ได้ ค่อยๆตั้งทีละสเต็ปนะคะ อย่าแบบวู่วามแบบบุบทีเดียว เดี๋ยวผู้ชายเขาหนีเนาะ ข้อสุดท้ายนะคะ อ่า อันนี้หลังจากที่อารมณ์เราเริ่มเย็นลงละ มีสติมากขึ้นละ นะคะ ลองถามใจตัวเองดูนะคะว่า สิ่งที่มันเป็นมาอยู่ทุกวันนี้ เรื่องความรักนะ มันทำให้เรามีความสุข หรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ลองชั่งน้ำหนักดูให้ดี นะคะ ว่าสิ่งที่มันทุกข์เนี่ย มันทุกข์เกิดจากใจเราเองหรือเปล่า เราไปตั้งแง่คาดหวังกับสิ่งที่เราแบบ ตั้งขึ้นมาเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ คืออ้อมเชื่อว่าสิ่งที่มันทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเนี่ยคือ ไม่พอใจ ในสิ่งที่ผู้ชายกระทำขึ้นมา หรือไม่พอใจพฤติกรรมผู้ชาย อันนั้นมันเกิดจากสิ่งที่เราไปตั้งความหวังเขาไว้สูงว่าเออเขาจะต้องเป็นตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้ อันนี้คือให้ลดมาตรฐานลงเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่า โดยรวมแล้วเนี่ย เรามองเหตุผลแล้วว่าเออ มันใช่ไหม มันใช่จากอารมณ์เราไหม อาจจะอาจจะเกิดจากสภาวะแวดล้อมของเราที่มันมาแบบมีกระทบ มีผลกระทบต่อจิตใจของเรา อันเนี้ย มันก็ไม่ควรที่จะเอาไปตัดสินเรื่องความรักที่มันเกิดขึ้น เนาะ บางทีเนี่ยผู้ชายเขาอาจจะมี พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆทุกวันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ซึ่งหมายความว่าคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ โอเคแหละว่าเขาอาจจะแบบ ให้เวลาเราได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยคือด้วยความที่จิตใจแล้วก็อารมณ์เรามันเริ่มอ่อนแอลงอะ มันเริ่มฝ่อลงเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบ ไปกระตุ้นสิ่งสิ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องนิดนึงแล้วมันไปกระตุ้นจี้จุดในใจเรา ทำให้เรามีอารมณ์แบบ ขึ้นขึ้นมาในทันทีทันใด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักดูแล้ว ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันยังมีความสุขอยู่ อันนี้คืออ้อมสนับสนุนนะ ให้คุณเดินทางไปต่อจับมือกันไปเรื่อยๆนะคะ อุปสรรคทุกๆเรื่องที่เข้ามาหาเรามันเป็นบททดสอบที่ดีนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน อันนี้เป็นสิ่งที่อ้อมเชื่อมั่นในตลอดนะคะ ทุกๆวันนี้อย่างอ้อมเอง อ้อมก็เจออุปสรรคเหมือนกัน แต่ว่าทุกๆอุปสรรคค่ะ คือมันจะทำให้มีผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจของเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อ้อมให้สติกับตัวเองตลอดก็คือ ถ้าเราผ่านมันไปได้ด้วยสติ เราจะเข้มแข็งขึ้นในอนาคต อ้อมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้สำหรับคนที่ อยากปรึกษาความรักระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นโดยตรงกับอ้อมนะ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage นะคะ หรือว่าดูลิงก์จากข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก็คลิกลิงก์แล้วเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ อันนี้มีค่าใช้จ่ายเป็นคอร์สนะคะ เป็นระยะเวลานะคะ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันนะคะ ก็ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เรามาลุ้นกันว่าอ้อมจะนำเรื่องไหนมานำเสนอ ตอนนี้อ้อมจะเริ่มเปิดมุมให้กว้างมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ฝากลองติดตามชมกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ